ไม่มีเวลาสวดมนต์ลองทำตามนี้หนึ่งนาทีได้ผลดีที่สุดสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านไลสาระชาแนลในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับกัลยาณมิตรที่เคารพการสวดมนต์มีที่มาอย่างไรคนไม่ค่อยมีเวลาจะสวดมนต์ตอนไหนดีโบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่ากราบพระพุทธอย่าติดปูนปั้นกราบพระธรรมอย่าติดคัมภีร์กราบพระสงฆ์อย่าติดลูกชาวบ้านคนห่มเหลืองสำหรับคนที่ไม่มีเวลาสวดมนต์จะสวดตอนไหนดีมีโยมอาจารย์ท่านหนึ่งท่านสอนอยู่ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านนอนวันละสี่ชั่วโมงเที่ยงคืนถึงตีสี่ทุกๆวันตลอดมายี่สิบกว่าปีท่านมีงานเยอะมากทั้งสอนหนังสือทำวิจัยทำงานบ้านทุกอย่างดูแลทุกเรื่องแต่ท่านสวดมนต์วันหนึ่งได้เป็นร้อยจบสวดอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธจบหนึ่งก็ราวสามนาทีเวลาขึ้นรถไปวิทยาลัยท่านก็สวดมนต์ในใจไปเรื่อยๆถ้าตอนไหนอยู่คนเดียวก็สวดเบาๆแทนที่จะปล่อยให้จิตคิดฟุ้งซ่านไปเรื่องนั้นเรื่องนี้สวดมนต์ไปเรื่อยๆนี้เป็นตัวอย่างว่างานเยอะก็สวดมนต์ได้เราเองในแต่ละวันมีเวลาที่ไร้สาระเยอะมากถ้าเอาเวลาเหล่านี้มาสวดมนต์ก็จะได้หลายรอบแทนที่จะปล่อยใจไปคิดเรื่องอื่นอาบน้ำอยู่ก็สวดได้ไม่บาปเพราะการรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยคือการแสดงความเคารพล้างหน้าแปรงฟันสวดได้หมดกินข้าวอย่างสวดได้เลยทำอย่างนี้แล้วจะไม่มีคำว่าไม่มีเวลาสวดมนต์ไม่มีเวลาปฏิบัติธรรมเพราะสามารถทำได้ทุกอิริยาบถนักวิจัยชาวตะวันตกวิจัยว่าการสวดมนต์ช่วยรักษาสุขภาพได้เรื่องนี้คนเราประกอบด้วยกายกับใจทั้งสองส่วนส่งผลต่อเนื่องกันถ้าตอนไหนเรามีเรื่องเครียดไม่สบายใจหลายๆวันเข้าเรามีสิทธิ์ที่จะไม่สบายได้เช่นท้องอืดท้องเฟ้อนอนไม่หลับมีโรคนั้นโรคนี้มาถ้าตอนไหนเรารู้สึกสบายใจอารมณ์ดีรู้สึกมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตหน้าตาผิวพรรณจะสดใส กายกับใจจะส่งผลต่อเนื่องกัน ขณะเดียวกันถ้าร่างกายไม่แข็งแรงป่วยนานๆใจก็ย่อมหดหู่ไปด้วยแต่ถ้าร่างกายแข็งแรงใจเราจะมีโอกาสสดชื่นมากกว่าทั้งสองส่วนส่งผลซึ่งกันและกันทีนี้การสวดมนต์ทำใจเรานิ่งสงบและสบายใจพอสบายใจใจที่ได้สมดุลย่อมนำไปสู่ภาวะร่างกายที่สมดุลด้วยจึงทำให้คนที่สุขภาพดีอยู่แล้วดียิ่งขึ้นถ้าหากป่วยไข้ไม่สบายก็จะทุเลาลงการสวดมนต์แบบออกเสียงกับไม่ออกเสียงอย่างไหนได้บุญมากกว่ากันถ้าสถานที่เหมาะสมสวดออกเสียงดีกว่าจะทำอะไรก็ตามถ้าอยู่ในใจก็แค่แรงระดับหนึ่งถ้าพูดออกมาจะแรงเพิ่มขึ้นถ้าลงมือทำก็หนักขึ้นไปอีกอย่างเช่นคิดว่าจะทำร้ายคนอื่นก็ส่งผลลัพธ์แค่ใจชักจะไม่ดีถ้าพูดว่าฉันจะเล่นงานแกผลจะหนักขึ้นแต่พอลงมือทำร้ายผลจะออกมาแรงที่สุดเพราะฉะนั้นการสวดมนต์ก็เหมือนกันออกเสียงดีกว่าการสวดมนต์ยาวหรือสั้นได้บุญมากน้อยกว่ากันหรือไม่ไม่ถึงขนาดกำหนดว่าสั้นยาวแค่ไหนจะได้ผลเท่าไรถ้าสวดสม่ำเสมอและสวดด้วยใจสงบบุญจะเกิดยิ่งใจสงบมากเท่าไรบุญก็ยิ่งเกิดมากไปตามส่วนเด็กเล็กๆก็หัดสวดสั้นๆก่อนโตขึ้นก็สวดยาวขึ้นการสวดมนต์เป็นการทบทวนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ไม่ถึงขนาดว่าระหว่างสวดต้องคิดถึงคำสอนไปด้วยเน้นทำใจให้สงบและจะเป็นการรำลึกถึงพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณในระดับที่ลึกกว่าไม่ต้องสวดไปด้วยและนึกว่าพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะรบกวนความเป็นสมาธิให้สวดด้วยใจนิ่งๆเพราะการที่ใจนิ่งแล้วสวดมนต์ความซาบซึ้งในพระธรรมคำสอนจะเกิดขึ้นอย่างเต็มที่การสวดมนต์โดยทราบความหมายและไม่ทราบความหมายให้ผลต่างกันอย่างไรถ้าทราบความหมายก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าไม่ทราบความหมายก็อย่าไปคิดว่าไม่ได้อะไรเลยหรือเวลาฟังพระสวดแม้เราไม่รู้ความหมายแต่ถ้าเรา รู้ว่าท่านสวดบูชาคุณของพระรัตนตรัยและมีในที่ดีถ้าเราตั้งใจฟังคำสวดโดยใจนิ่งๆสงบเพียงเท่านี้บุญเกิดขึ้นอย่างมหาศาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเปรียบว่าการทำใจให้สงบแม้เพียงสั้นๆเพียงแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้นอานิสงส์มหาศาลยิ่งกว่าสร้างโบสถ์สร้างวิหารอีกด้วยเหตุนี้เวลาที่เราสวดมนต์หรือเวลาพระท่านสวดมนต์นานๆถ้าเราทำสมาธิแล้วฟังด้วยใจที่สงบบุญมหาศาลเลยเวลาสวดมนต์ในงานใดๆก็ตามขอให้ตั้งใจฟังพนมมือหลับตาทำใจนิ่งๆอยู่กลางท้องรำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยเป็นที่ตั้งแล้วก็ฟังไปอย่างนี้ถูกหลักวิชาบุญกุศลจะเกิดขึ้นกับเราอย่างมหาศาลอย่าว่าแต่คนเลยในอดีตมีค้างคาวได้ฟังเสียงสวดมนต์แม้ฟังไม่รู้เรื่องแต่ฟังแล้วซาบซึ้งสบายใจมีความสุขอานิสงส์ฟังพระสวดมนต์ทำให้ค้างคาวไปเกิดเป็นเทวดาแต่ค้างคาวส่งใจไปตามกระแสเสียงสวดมนต์ของพระภิกษุบุญยังส่งผลให้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเพราะฉะนั้นอย่าดูเบาว่าการสวดมนต์ถ้าเราสวดเองบุญกุศลยิ่งใหญ่มหาศาลกัลยาณมิตรที่เคารพการสวดมนต์เริ่มตั้งแต่สมัยพุทธกาลและยังมีการบันทึกคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นลายลักษณ์อักษรสมัยก่อนใช้วิธีเรียกว่ามุขปาฐะคือการท่องจำเวลาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนอะไรไว้พระภิกษุจะท่องจำแล้วบอกต่อต่อกันดังนั้นการสวดมนต์ก็คือการสาธยายธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนเอาไว้เป็นการทบทวนเพราะถ้าไม่ทบทวนก็จะลืมแต่ถ้าเป็นหัวข้อธรรมที่สำคัญก็ยิ่งท่องกันบ่อยๆส่วนหัวข้อธรรมที่นานๆจะใช้กันสักครั้งก็แบ่งหน้าที่กันว่าพระภิกษุรูปไหนจะท่องจำหัวข้ออะไรแต่ถ้าเป็นเรื่องหลักๆเช่นคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์การพิจารณาความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็จะมีการทบทวนเสมอโดยแปลงมาเป็นบทสวดมนต์ทำวัดหรือเป็นบทสวดมนต์ของเด็กที่สวดอรหังสัมมาสัมพุทโธ คือรำลึกถึงคุณของพระพุทธ คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์เป็นพื้นฐานสำคัญ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะ การให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ